ช่วงนี้แชร์ประสบการณ์เรื่องหลอนที่หยิบมาฝากคุณผู้ฟังกันเหมือนเดิมนะฮะมาฟังด้วยความบันเทิงนะเพื่อความสนุกนะฮะอย่าอะไรมากมายนะครับ ใช้ดุลพินิจวิจารณญาณนะครับในการรับฟังนะฮะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนนะครับ แต่ของแบบนี้ก็บอกว่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะฮะ คนที่ไม่เชื่อก็บอกว่าก็ไม่เชื่อจริงแหละนะครับ คนที่ไม่เชื่อก็เคยเจอมาแล้วนะครับ ส่วนคนที่เชื่อก็ฟังแล้วแหมมันได้อารมณ์ดีว่ะนะฮะนะครับ แต่ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าฟังเรื่องแบบนี้นะฮะเรื่องหลอนๆเนี่ยเวลาแบบนี้ ถ้าอยากจะฟังให้ได้อรรถรสเนี่ยก็บอกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่คนเดียวนะครับ ปิดห้องให้มิดชิดนะฮะเปิดไฟสลัวสลัว เกิดว่ามีแอร์ในห้องก็เปิดแอร์ไอ้เย็นเย็นนะถ้าเกิดไม่มีก็ปิดพัดลมเบอร์ 3ไปเลยนะฮะเย็นนะฮะแล้วก็เอาผ้านวมมาห่มนะฮะ <laughs> นะคลุมไม่หมดเลย ก็พยายามนะครับจินตนาการนึกว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์ รับรองว่าได้อรรถรสจริงๆหลอนจริงๆนะฮะเรื่องนี้เอาละเป็นยังไงเดี๋ยวมาฟังกันนะครับ เพราะว่าเรื่องทุกเรื่องนะครับรวมไปถึงเรื่องนี้นะฮะฟังเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกนะคุณผู้ฟังนะฮะอย่าคิดเดินมากนะครับ เอาสิ่งที่ดีเก็บไว้นะครับ สิ่งที่ไม่ดีก็ปล่อยมันไปแล้วกันนะฮะฟังเพื่อความบันเทิงจริงๆนะครับหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นจริง ๆ นะครับ ตามที่ผู้เล่านะฮะนั่นก็คือลุงเสิร์ชนะครับหรือว่าพี่เสิร์ชสมัยนั้นนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นนะฮะตอนนั้นที่ประมาณ50 กว่าปีแล้วคุณผู้ฟังนะฮะยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยนะฮะเครื่องอำนวยความสะดวกไม่มีแน่นอนนะครับ บางพื้นที่นะฮะโดยเฉพาะ นะครับ แถวบ้านนอกนะครับบ้านป่า อะไรพวกนี้นะครับ แต่สิ่งที่ นะเพลิดเพลินเริงใจเนี่ยมีกันอย่างแน่นอนตั้งแต่ยุคไหนสมัยไหนแล้วนะฮะนั่นก็คือเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับ ลุงเสิร์ชที่เล่าให้ฟังเรื่องนี้กับตัวเองเกิดขึ้นกับตัวเองเลยนะฮะตอนนั้นลุงเสิร์ชบอกว่ายุคนั้นนะฮะตัวเองเนี่ยเป็นพระเอกลิเกนะคุณผู้ฟังนะครับลิเกเนี่ยเชื่อได้เลยว่ายุคนั้นก็มีนะครับมีแล้วก็เป็นลิเกที่แสดงนะฮะตามงานวัดต่างๆนะครับ หรือว่าตามงานที่เขาจ้างไปนะพี่เสิร์ชบอกว่านะครับตอนนั้นนะฮะก็เล่นลิเกนี่แหละ นะครับ ไปทั่วสารทิศละนะครับ ไปที่โน่นนี่บ้างนะฮะตามงานต่างๆนะครับ และก็ถึงคราวที่ตัวเองจะต้องปิดวิกนะปิดวิกลิเกนั่นก็คือจะต้องไปเล่นนะครับ ปิดวิกที่วัดนะครับในวัดนะฮะก็นะครับไปได้ที่วัดแห่งหนึ่ง ซึ่ง นะครับอยู่ที่ชนบทนี่แหละนะฮะคุณฝั่งก็ไปสร้างตั้งปักฐานอยู่ที่วัดแห่งนี้แหละพื้นที่หนึ่งในจังหวัดหนึ่งด้วยกันคุณผู้ฟัง นะครับไปอยู่ที่นี่เป็นเดือนเดือนเลยนะฮะไปปิดวิกนะครับเพื่อไปเล่นลิเกที่นั่นแหละให้กับชาวบ้านได้ดูได้ชมนะครับบางวันก็มีบ้างไม่มีบ้างนะฮะนะครับพี่เสิร์ชบอกว่านะฮะตอนนั้นนะครับก็ไปได้วัดแห่งนี้แหละนะครับก็เข้าไปปิดวิกที่นี่นะครับไปตั้งลูกลากที่นี่เลยนะฮะพาลูกน้องไปนะก็หลายคนเหมือนกันนะครับไปเล่นให้ชาวบ้านก็ดูได้ชมกันนะครับแรกๆเนี่ยนะครับก็มีนะฮะเยอะนะครับมานั่งดูลิเกกันและก็เรื่องที่มันเกิดขึ้นอยู่ทุกฟังนะครับอยู่ไปอยู่ไปนะครับตอนนั้นที่เล่นลิเกอยู่เนี่ยนะครับมันมีนะครับผู้หญิงคนหนึ่งและก็ผู้ชายอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นพี่น้องกันนั่นก็คือ พี่วันนะและก็น้องหญิงซึ่งสองคนพี่น้องนี้นะฮะพี่วันเนี่ยเขาเป็นสัปเหร่อนะฮะเป็นสัปเหร่ออยู่ที่วัดนี้แหละ นะครับและก็น้องหญิงเนี่ยเป็นน้องสาวของพี่วันน้องแท้ๆแต่ว่าครอบครัวของเขาเนี่ย ไม่มีพ่อแม่นะครับพ่อแม่เขาได้เสียชีวิตนะฮะได้จากกันไปแล้วตั้งนานแล้วนะฮะก็สรุปว่าอยู่ด้วยกันสองคน นะครับเป็นหญิงชาวบ้าน กับชายนะครับที่เป็นสัปเหร่ออยู่ที่วัดนี้นะฮะนั่นก็คือพี่วันนั่นเองหรือฝั่งนะครับและก็ด้วยความที่ นะฮะในวัดนี้แหละเขามีลิเกของคณะพิเศษนี่แหละมาเล่นอยู่เป็นประจำทุกวันนะครับและก็น้องหญิงนี้นะฮะเขาบอกว่า เป็นผู้หญิงที่หน้าตาดีที่สุดในหมู่บ้านนะฮะ นะครับตอนนั้นอาชีพของเขาก็เที่ยวขายผักนะฮะไปเก็บผักไปขายอะไรอย่างเงี้ยแหละนะไปตลาดนะครับขายในตลาดบ้างอะไรบ้างแล้วก็มาช่วยงานพี่นะฮะที่ในวัดนี้แหละนะครับเขาอยู่ด้วยกันมา2คนนะครับโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับแต่ด้วยความที่พี่วันนี่แหละนะครับเป็นคนที่ห่วงลูกเป็นห่วงน้องสาวมากนะครับเพราะว่าน้องสาวนี่เป็นคนที่สวยมากนะครับแต่ด้วยความที่นะฮะลิเกของพี่เสิร์ชเนี่ย ลิเกก็รู้อยู่แล้วนะฮะโบราณก็บอกว่าแม่นะครับถ้าเกิดเป็นพระเอกลิเกเนี่ยต้องเจ้าชู้บ้างอะไรบ้างนะฮะแล้วเกิดขึ้นเรื่องนี้จริงๆนะครับจริงๆแล้วน้องหญิงเนี่ยก็บอกว่าเขาไม่ได้ชอบลิเกอะไรเท่าไหร่นะฮะตอนนั้นนะครับแต่ด้วยความที่ว่าพี่ชายมาอยู่ในวัดนะครับในวัดมีงานอะไรเนี่ยเขาก็ต้องมาดูมาช่วยนะครับก็เลยไปนั่งดูลิเกนะฮะไปดูนะฮะไปดูบ่อยนะครับเพราะว่าเขาเล่นทุกวันนะฮะไปดูบ่อยนะฮะด้วยความที่ไปนั่งดูนะพี่เสิร์ชนะครับพระเอกลิเก แกก็เลยเกิดอาการที่ชอบขึ้นมานะครับ เห็นน้องหญิงปั๊บโอ้ถูกใจ ด้วยความที่เป็นพระเอกลิเกเจ้าชู้นะฮะตอนนั้นนะครับเห็นสาวสวยไม่ได้ก็แอบชอบแต่นะฮะแอบชอบแต่มันก็มีแต่นั่นก็คือเป็นพระเอกลิเกจะออกหน้าออกตาจีบคนอื่นมากไม่ได้นะครับเพราะว่าเขามีแม่ยกบ้างอะไรบ้างใช่ไหมนะฮะก็เลยไม่กล้าที่จะออกหน้าออกตาก็เลยแค่ได้แอบมอง นะครับและก็ร้องเพลงแซวนะครับร้องเพลงมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าเพลงความรักเจ้าขา เพลงนี้แหละนะฮะที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่า ลุงเสิร์ชนะครับพระเอกลิเกตอนนั้นร้องเพลงนี้ทุกวันนะครับพอเห็นน้องหญิงมานั่งดูลิเก ก็ร้องเพลงนี้เกี้ยวตาก็จ้องดูเอ๊ะดูผิดสังเกตว่าน้องหญิงอาจจะ ชอบเพลงนี้เหมือนกันอะไรประมาณนั้นนะดูถึงขนาดนั้นนะครับดูถึงกันว่าหญิงคนนี้ชอบเพลงนี้หรือเปล่านะจนในที่สุดนะครับพอแกรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ชอบฟังเพลงนี้แกร้องเพลงนี้ทุกวันเลยนะครับร้องทุกวันนะครับเพราะว่าตัวเองนี่ชอบก็เลยคิดว่าสักวันหนึ่งเขาจะเอาน้องหญิงเนี่ยมาเป็นเมียให้ได้ นะฮะความคิดนั้นมาจริงๆคุณผู้ฟังแต่ด้วยความที่ว่า พี่วันเป็นพี่ชายของหญิงเนี่ยเขาเป็นคนที่ห่วงมากนะเขาเป็นสัปเหร่ออยู่ที่นี่นะครับก็เลยจีบนะครับพี่เสิร์ชเนี่ยจะไปจีบน้องหญิงนะฮะด้วยการที่แอบไปเจอนะครับแอบมาพูดคุยในงานวัดบ้างละนะครับตอนนั้นพอจีบไปจีบมานะฮะพูดคุยกันบ้างเจอกันบ้างนะครับร้องเพลงให้ฟังบ้าง เหมือนกับว่าน้องหญิงเนี่ยมีใจ นะครับตอนนั้นเนี่ยหญิงนี้นะฮะน้องหญิงเนี่ยไม่มีชายใดมาจีบเขาได้เลยนะครับแต่ว่ามาพี่เสิร์ชนะฮะพระเอกลิเกคนนี้มาพูดคุยไม่ถึงเดือนนะครับร้องเพลงให้ฟังบ้างมีความรู้สึกว่าพี่เสิร์ชบอกว่าเอ๊ะจะเข้าข้างตัวเองล่ะนะครับรู้สึกว่าน้องหญิงจะพูดคุยด้วยจนในที่สุดคุณฟังใช่ไหมว่า แกจีบจนได้นะครับพูดคุยกันอะไรกันแต่ว่าเรื่องนี้แกก็ต้องปิดเงียบนะเพราะว่าให้คนนอกรู้ไม่ได้ นะครับพระเอกลิเกนะฮะว่ามาติดผู้หญิงแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวแม่ยกอะไรเนี่ยจะอะไรแน่เลยอะไรประมาณนั้นนะครับและก็ที่สำคัญนั้นคือให้พี่วันหรือว่าพี่ชายของหญิงรู้ไม่ได้ด้วยเช่นกันนะครับถ้าเกิดรู้เนี่ยตายแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาไม่ชอบเลยเขาไม่อยากให้น้องสาวเขาเนี่ย ไปคบหากับลิเกฮะตอนนั้นนะครับเขาบอกว่าไม่ดีคือความคิดของพี่วันนะครับเขาก็แอบชอบกันคุยกันนะฮะแล้วก็อยู่มาวันหนึ่งเรื่องนี้มันเข้าหูพี่วันจนได้ครับนะพี่วันซึ่งเป็นพี่ชายของหญิงนี่แหละพอรู้ระแคะระคายว่าสองคนนี้แอบเจอกันนะครับชอบพอกันนะครับพี่วันก็ไม่พอใจนะครับก็ไปพูดด่าว่าน้องหญิงนะครับซึ่งเป็นสาวแท้ๆนะครับแล้วก็ไปว่านะครับตอนนั้นกะว่าจะไปว่าพระเอกลิเกนี่แหละพี่เสิร์ชคุณฟังเชื่อไหมมีอยู่คืนหนึ่งวันนั้นแกตามไปที่เวทีลิเก นะครับไปถึงนะฮะเรียกพระลิเกออกมาเลยนะครับเรียกพี่เสิร์ชนะฮะลงมาคุณฟังเชื่อไหมว่าพอเรียกลงมาปั๊บเนี่ย แกเอาไม้ทุบเลยครับ แกเอาไม้ทุบพี่วันนี่แหละนะฮะทุบปั๊บนะฮะแกบอกว่ามึงอย่ามายุ่งกับน้องสาวกู แกพูดอย่างนี้เลยเนี่ยขออนุญาตนะคุณผู้ฟังพูดหยาบนะฮะคือจะขอเป็นคำพูดที่เขาพูดกันสมัยเมื่อก่อนนะก็บอกว่ามึงอย่ามายุ่งกับน้องสาวกูถ้ามึงไม่อยากตาย นี่คือสัปเหร่อที่วัดนะฮะ พอแกรู้ไม่ชอบเอาเลยนะฮะพระเอกลิเกนะฮะแต่ทำยังไงได้ตอนนั้นพี่เสิร์ชบอกว่า แกรักไปแล้วนะฮะตอนนี้นะครับบอกตรงว่ารักน้องหญิงนี้มากๆนะครับ นะฮะพูดคุยกันเกือบทุกวันนะครับร้องเพลงให้ทุกวันก็รักนะฮะจนในที่สุดนะครับห้ามไม่ได้คุณผู้ฟังเรื่องความรักห้ามแล้วไม่ฟัง นะฮะมีอยู่วันหนึ่งเขาไปแอบเจอกันนะฮะ พอไปแอบเจอกันนะทีนี้ล่ะมันถึงเวลาแล้วคุณผู้ฟังที่ลิเกเนี่ยจะต้องปิดวิกนะครับปิดวิกนั่นหมายถึงว่าต้องกลับต้องไปล่ะนะฮะนะครับไปจากที่นี่แล้วก็ไปแสดงที่อื่น ทำไงล่ะทีนี้ นะฮะ พระเอกลิเกพี่เสิร์ชเนี่ยอยากจะเอาน้องหญิงนี้ไปเป็นเมียด้วยนะฮะอยากเอาน้องหญิงไปให้ได้ไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็เห็นแล้วว่าน้องหญิงนี้แอบชอบเขาแล้วล่ะนะครับก็เลยมีอยู่วันหนึ่งเขาแอบเจอกันแล้วก็ พูดคุยกันนะครับบอกว่าหญิง เดี๋ยวอีกประมาณ3วันนะครับจะปิดวิกลิเกแล้วเดี๋ยวจะกลับไปที่อื่นแล้วไปเล่นที่อื่นแล้วเอางี้ไหม เราหนีตามกันไปได้ไหม นะฮะ นะครับนี่คือพระเอกลิเกพูดอย่างนี้เลยบอกว่าจะพาน้องหญิงไปเพื่อพาหนีเลยเพราะว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับพี่ชายไม่ให้เจอไม่ให้คบแต่ตัวเองรักไปแล้วนะฮะ น้องหญิงก็เลยคิดคิดไปคิดมา ตกลงนะคุณผู้ฟังนะครับน้องหญิงตกลงนะฮะบอกว่าโอเคเดี๋ยวจะหนีตามอ่ะจะหนีตามพี่เสิร์ชนะครับ พี่เสิร์ชก็เลยดีใจมีความรู้สึกโอเคสำเร็จนะครับได้ผู้หญิงคนนี้ไปเนี่ยก็คงจะพาไปอยู่วงลิเกอะไรประมาณนั้นนะครับนะฮะแล้วข่าวนี้คุณผู้ฟังข่าวนี้ไม่รู้ว่าไปถึงหู นะฮะ พี่วันเมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าไปถึงหูได้ยังไงนะฮะจนในที่สุดคืนหนึ่งมาอีกแล้วฮะเดินมาที่ ลิเกโรงลิเกนะครับแล้วก็เรียกนะฮะพี่เสิร์ชเนี่ยมา ถามว่ามึงจะพาน้องสาวกูหนีใช่ไหม พูดอย่างนี้เลยครับ พี่เสิร์ชตกใจ เอ๊ะรู้ได้ยังไง รู้ได้ยังไง ถ้า ในเมื่อว่ามึงรักน้องสาวกูจริงนะครับคือนี่คำพูดของพี่วันนะครับรู้แล้วว่าอีก3วัน2คนนี้ต้องหนีตามกันแน่พี่วันก็เลยบอกว่า มึง พูดมึงเลยนะฮะถ้ามึงรักน้องสาวกูจริง มึงไปหากูที่บ้านได้ไหม มึงยอมเป็นสัปเหร่อได้ไหมมึงยอมเลิกเป็นพระเอกลิเกแล้วมึงยอมเป็นสัปเหร่อเหมือนกูได้ไหม พูดอย่างนี้เลยครับแต่ด้วยความที่พี่เสิร์ชเนี่ยสถานการณ์บีบบังคับแบบนี้ นะฮะเขารู้แล้วตัวเองก็อยากจะได้น้องหญิงไป ก็เลยตอบตกลงฮะ ตกลงนั้นคือตกลงแบบไม่ได้คิดอะไรนะฮะนะครับใจจริงของเขาคือเขาคิดว่าตอบตกลงไปเพื่อที่ว่าให้มันเรื่องมันจบนะฮะแล้วก็ได้น้องหญิงกลับมาเนี่ยเขาคิดว่าคงจะ เขาเป็นสัปเหร่อไม่ได้แน่นอนลิเกกับสัปเหร่อมันคนละอย่างกันเลยนะฮะแต่ก็คิดว่าถ้าเกิดว่ารับปากไปแล้วได้น้องหญิงมาแล้วเนี่ยสักวันหนึ่งเนี่ยพี่วันก็อาจจะทำใจได้อะไรประมาณนั้นอาจจะไม่บังคับอะไรเท่าไหร่นะก็เลยรับปากไปพลอยๆอย่างนั้นแหละฟัง นะฮะพี่วันบอกว่ามึงไปหากูที่บ้าน นะฮะมึงไปหากูที่บ้านแล้วก็มึงอย่าแขวนพระไปนะนี่คือคำพูดที่พี่วันพูดออกมา มึงอย่าแขวนพระไปนะพูดอย่างนี้ด้วยนะครับทั้งที่สองคนนี้เป็นไม้เหมือไม้เมากันมาตลอดนะฮะเคยทุบกันมาแล้วด้วยนะฮะนะครับตกลงพี่เสิร์ชแกตกลงนะฮะ ก่อนที่จะไปนะครับจะหนีต่างกันไปก็บอกว่าไม่ต้องหนีแล้วนะฮะเดี๋ยวมึงไปที่บ้านกูครบ3วันที่มึงนัดเจอกันนะ3วันที่จะหนีวันนั้นแหละมึงไปหากูที่บ้านนะครับนี่คือคำพูดของพี่วันนะครับ เท่านั้นแหละพี่เสิร์ชมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ มันยังไงห้ามพาพระติดพระไปด้วยนี้มันยังไงนะฮะหรือว่าเป็นเขาถือหรือเปล่าที่บ้านหรืออะไรประมาณนี้ก็แกก็คิดไปต่างๆนะฮะแต่แกไม่พาไปจริงนะพระไม่แขวนพระไปสักองค์หนึ่งแต่ว่า แกติดมีดไปเล่มหนึ่งนะฮะมีดนะครับพกติดหลังไปเลยนะเผื่อว่ามีอะไรถึงเวลานัดหมาย นะฮะตอนนั้นนะครับตอนหัวค่ำ นะฮะนัดหมายตอนหัวค่ำนะฮะ พี่เสิร์ชแกก็ไปจริงๆครับไปบ้านน้องหญิงนี่แหละบ้านพี่วันนี่แหละ นะครับไปถึงนะตอนนั้นก็พอที่จะมุงมิงแล้วล่ะ ไปถึงเห็นหน้าบ้านโอ้คุณผู้ฟังนึกสภาพบ้านสมัยก่อน นะครับเป็นบ้านไม้ นะครับมีต้นไม้ใหญ่ๆหน้าบ้านแล้วก็มีศาลา นะครับที่นั่งพัก แล้วก็ตามไฟแบบเป็นตะเกียงอะไรประมาณนั้นคุณผู้ฟังคิดดูว่า ตอนนั้นนะสภาพของพี่เสิร์ชแกบอกว่าแกไปถึงหน้าบ้านปั๊บแกเห็นแล้วนะฮะแกเรียกเลยนะครับแกเรียก นะฮะเรียกพี่วันกับน้องหญิงนี่แหละพอเดินเข้าไปอีกนิดหนึ่งนะครับกำลังที่จะเข้าตัวบ้านนะฮะก็มี เห็นน้องหญิงนะครับนั่งอยู่ที่เก้าอี้แล้วก็โต๊ะตัวหนึ่งนะครับนั่งอยู่นั่งหันหลังและรู้เลยว่าเป็นน้องหญิง นะครับแกก็เลยดีใจนะครับเข้าไปพูดกับน้องหญิงบอกว่าเนี่ย พี่จะมาคุยกับพี่วันพี่ชายของหญิงนะ เรามาตกลงกันดีๆแล้วก็เท่านั้นแหละคุณผู้ฟังพอพูดอย่างนั้นปั๊บนะครับ เขาจับหญิงเนี่ย หันมาที่เขาเพื่อที่จะมาดูหน้า อานิจาคุณผู้ฟังเชื่อไหมว่า เขาตกใจนะพี่เสิร์ชเขาตกใจมากช็อกเกือบช็อกเลยตอนนั้นสภาพที่เขาเห็นน้องหญิงที่นั่งอยู่ที่เก้าอี้นะฮะ ตาแตกนะ สภาพตาแตกหน้าบวม นะครับตัวเนี่ยคือเขียวช้ำไปหมดเลยนะฮะ ที่แรงกว่านั้นนะครับปากเบี้ยวนะฮะ ตาแตก นั่นหมายความว่า ตกใจยังไม่ทันอะไรเท่าไหร่นะฮะเสียงปืนดังมาจากข้างในนะเป็นเสียงปืนลูกซองนะครับที่พี่วันเนี่ยยิงออกมาจากในบ้าน ยิงคือไม่ได้ยิงโดนนะฮะยิงขู่ นะครับแล้วก็เดินออกมาจากในบ้าน บอกว่ามึงรักน้องสาวกูมากใช่ไหม ถ้ามันอยู่สภาพแบบนี้มึงจะเอามันไหม พูดอย่างนี้เลยคุณผู้ฟังตอนนั้นพี่เสิร์ชบอกว่าแกช็อกเลยนะครับช็อกนะฮะพูดคุยตกลงกันนะฮะพูดคุยกัน พี่เสิร์ชบอกว่าคุยกันดีๆก็ได้อะไรประมาณนี้ทำไมคุณต้องทำน้องสาวคุณถึงขนาดนี้นะคือหมายถึงว่าเขาซ้อมครับตาแตกนะฮะตาบวมปากปลิ้นหมดเลยนะฮะแล้วก็ตามตัวเขียวช้ำหมดเลยพี่เสิร์ชบอกว่ารักน้องหญิงจริงๆอ่ะถ้างั้นมึง เดี๋ยวรอกูแป๊บหนึ่งแกเดินเข้าไปในบ้านนะครับพี่วันนี้แหละแกไปหยิบกล่องไม้มากล่องหนึ่งเล็กๆแกบอกว่าอ้าว มึงเปิดดูของข้างใน เปิดดูของข้างในแล้วมึงสัญญากับของข้างใน ให้มึงเอาธูปมาด้วยนะดอกหนึ่งแล้วก็จุดธูปดอกหนึ่งให้สาบานนะครับ พอเปิดกล่องปั๊บเท่านั้นแหละคุณฟังใช่ไหมเกือบช็อกอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือในกล่องไม้นะฮะมีนิ้วครับมีนิ้วมือคนนั่นก็คือเป็นนิ้วของแม่เขาเองนะเขาบอกนะครับ แกพูดขู่ด้วยบอกว่านี่แหละ นี่คือนิ้วแม่กูพี่วันพูดนะครับนิ้วแม่กูที่เลี้ยงกูมากับเลี้ยงน้องกูมามึงสัญญากับแกได้ไหมว่ามึงจะรักน้องสาวกูจริงๆอะไรครับตอนนั้นไม่ทำไม่ได้เพราะว่าเขามีปืนถือปืนอยู่เนี่ย นะครับ พี่เสิร์ชจำใจต้อง นะฮะต้องทำครับจุดธูปแล้วก็กราบขอขมาแล้วก็พูดเลยว่า นะตามที่พี่วันบอกนะครับว่าเนี่ยรักน้องหญิงจริงๆแล้วมีนิ้วมือเขาบอกว่านิ้วมือเนี่ยนะครับพี่วันแกบอกว่าตอนที่แกเผาแม่แกเนี่ย แกก็เลยแอบนะครับแอบตัดนิ้วมือของแม่แกเก็บไว้ นะครับเพื่อเอาไว้บูชานะครับโอ้โหมีอย่างนี้ด้วยคุณ ก็พี่เสิร์ชก็ทำตามนะครับพอทำตามปั๊บทีนี้แหละ เท่านั้นยังไม่พอแกก็เลย หยิบ จับมือของหญิงเนี่ยขึ้นมาแล้วก็สับนิ้วด้วยฮะสับนิ้วเลยนะฮะสับนิ้วแล้วก็ นิ้วกัดเห็นเลยเท่านั้นแหละพี่เสิร์ชบอกว่าพอแกเห็นอย่างนั้นปั๊บพี่เสิร์ชจับมีดข้างหลังที่เอามานะฮะที่พกติดตัวมาด้วยนะครับกระโดดแทงนะฮะพี่วันนะฮะเข้าที่หน้าอกครับด้วยความที่ตัวเองนี่โกรธมากนะครับแทงปั๊บก็ตัวเองก็เลยคว้านะฮะน้องหญิงนี่แหละนะครับอุ้มน้องหญิงวิ่งไปเลยนะฮะกะว่าจะวิ่งกลับไปที่วัดที่โรงเกนะฮะตอนนั้นมืดแล้วค่ำแล้วนะฮะรู้ทำยังไงนะฮะแต่ส่วนพี่วันเนี่ย นอนจมกองเลือดอยู่แต่ไม่ตายคุณผู้ฟังไม่ตายนะฮะมีมีดนี่เสียบหน้าอกอยู่ พี่เสิร์ชเนี่ยแหละอุ้มน้องไปนะฮะอุ้มไปวิ่งไปอุ้มไปวิ่งไปสุดท้าย น้องหญิงเสียชีวิตคุณผู้ฟัง นะครับเสียชีวิตไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรแหละนะครับแต่ ยังไปยังไม่ถึงวัดเลยน้องหญิงเสียชีวิตแล้วนะครับพี่เสิร์ชบอกว่าตัวดูแล้วไม่หายใจแล้ว นะฮะแต่ก็เลยรีบวิ่งไปที่วัดนะครับไปบอกพรรคพวกนะครับเพื่อนฝูงที่พ่อแม่ที่อยู่ในวัดแหละให้มาช่วยดู นะครับแล้วเขาก็ เดินกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะที่บ้านของพี่วันนี่แหละ นะครับเดินกลับมานะความโกรธมากนะตอนนั้น พี่เสิร์ชนะครับโกรธมากที่ทำให้ น้องวันน้องหญิงเนี่ยตายนะครับก็ เดินกลับมาเพื่อที่มาด่ามาว่าพี่วันเนี่ยแหละพี่ชายของน้องหญิงนี่แหละนะครับคุณฟังเชื่อไหมว่าเขาเดินมาตั้งหลายคนนะฮะทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับเดินมาถึงเห็นพี่วันนะสัปเหร่อคนนี้นั่งอยู่บนแคร่พร้อมด้วยกระดกเหล้าฮะ เหล้าขาวเหล้าเมื่อก่อนนะครับกระดกเหล้าและก็มีมีดเนี่ยปักอยู่ที่หน้าอกนะฮะไม่เป็นอะไรฮะ แถมหัวเราะด้วยนะตอนนั้นนะครับ จนในที่สุดชาวบ้านนะครับแถวนั้นก็พยายามที่จะคุมตัวแกไว้นะฮะจับตัวนะครับของพี่วันนะรู้สึกว่าตอนนั้นแกจะดูท่าทางแล้วไม่ไหวแล้วนะฮะแต่ก่อนที่ จะจากไปจากตรงนั้นคุณฟังเชื่อไหมว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับเขาบอกว่าเขามาพูดกับพี่เสิร์ชนะครับยืนคุยยืนด่ากันอยู่อีกนะฮะเขาบอกว่ามึง ไอ้เสิร์ช มึงนี่มึงรักน้องกูจริงเลยนะ กูเชื่อมึงแล้วว่ามึงชอบน้องกูจริงมึงรักน้องกูจริงๆเลย แม้กระทั่ง มันตายแล้วเนี่ยมึงก็ยังรักมันเท่านั้นแหละคุณผู้ฟังนะฮะ แทบจะช็อกอีกนะฮะคนที่มาตอนนั้น ก็ แกพูดอย่างนี้ขึ้นมามันหมายความว่าไงขนาดว่าเป็นศพขึ้นอืดมึงยังจะเอาไปอีกเอานั่นหมายความว่าอะไรนะฮะนะครับทำให้พี่เสิร์ชเนี่ยแกยิ่งงงไปใหญ่ นะฮะแกก็เลยบอกว่ามึงรู้ไหม ไอ้น้องหญิงไอ้หญิงเนี่ยน้องสาวกูอ่ะมันตายไปแล้วตายไป 2-3 วันแล้วกูฆ่ามันเองนี่แหละกูฆ่ามันเอง เท่านั้นคุณผู้ฟังโอ้โหฟังเรื่องนี้แล้วผมก็มีความรู้สึก เกือบช็อกเหมือนกันนะฮะก็เขานั่งอยู่ตอนแรกๆนะฮะน้องหญิงนั่งอยู่แล้วก็พูดคุยนะฮะอาจจะไม่ได้แต่ว่าหน้าตาเนี่ยตาแตกบ้างอะไรบ้างนะฮะนั่นคือการที่เขาซ้อมนะฮะที่พี่ชายทำมานะครับแต่มาพีคตรงที่ว่าพี่วันบอกว่าถ้ามึงไม่เชื่อ มึงไปดูศพมาเลย แล้วก็มึงดูเสื้อของมึงนี่ที่มึงอุ้มศพเข้าไปเนี่ยนั่นหมายความว่า พี่เสิร์ชนะครับที่แกอุ้มน้องหญิงไปเนี่ยมันเป็นศพนะครับ เพราะว่าน้องหญิงโดนฆ่าตั้งแต่วันแรกแล้วที่แกรู้ว่าพวกนี้จะหนีตามกันไปนะครับ ชาวบ้านก็ จับตัวนะครับเพื่อที่จะส่งให้เจ้าหน้าที่นะครับตำรวจจับตัวของ พี่วันนี่แหละนะฮะที่ไปฆ่าน้องสาวตัวเองนะจนในที่สุดนะครับเขาก็สอบถามกันมาพูดคุยกันมาเช็คกันไปกันมาคุณผู้ฟังเชื่อไหมว่ามันเกิดขึ้นยังไง นั่นก็คือเขาบอกว่า สองคนนี้สองคนพี่น้องเนี่ยนะโดยเฉพาะพี่วันเนี่ยเขารักน้องสาวเขามากนะตั้งแต่พ่อแม่เขาเสียไปเนี่ยเขามีอยู่สองคนพี่น้องนะครับด้วยความที่ตัวเองเป็นสัปเหร่อหรือว่าอาจจะไปเล่นของเล่นอะไรบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ แต่ชาวบ้านเขารู้ว่าพี่วันเนี่ย แอบชอบน้องสาวตัวเอง นะครับนั่นคือแอบรักน้องสาวตัวเองแล้วก็มีหลายครั้งที่พยายามที่จะปล้ำทำร้ายนะข่มขืนน้องสาวตัวเอง แต่ มันเป็นไปไม่ได้ทำไม่ได้นะครับเพราะว่าน้องหญิงเนี่ยนะฮะเขาก็พยายามที่จะป้องกันตัวพูดอะไรกับใครไม่ได้เลย จนในที่สุดพอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ที่สองคนนี้จะหนีตามมาอยู่ด้วยกัน พี่วันก็เลยจัดการขั้นเด็ดขาดนั่นก็คือฆ่าน้องสาวตัวเองรู้ฟัง นะครับฆ่าน้องสาวตัวเองและก็ทำเรื่องไสยศาสตร์อะไรไม่รู้นะฮะทำให้น้องหญิงเนี่ย มานั่งนะฮะคือฆ่าตั้งแต่วันแรกที่รู้ว่าพวกนี้จะหนีตามมันไปนะฮะครบ3 วันจะหนีตามแกฆ่าตั้งแต่วันนั้นเลยนะฮะฆ่าน้องหญิงจนตายครับแสดงว่าน้องหญิงนี้ตายตั้งแต่วันแรกแล้วก็ที่ พี่เสิร์ชมาอุ้มไปนั่นคือมันเป็นศพแล้วนะฮะขึ้นอืดแล้วนะเหมือนที่แกบอกที่พี่วันบอกว่ามึงรักน้องกูจริงๆขนาดศพขึ้นอืดมึงเอาไปได้ คุณฟัง นี่คือเรื่องนี้โอ้มันมา สยองมาขนลุกนะฮะ มันมาเป็นอะไรก็ไม่รู้กลับตาลปัตรนะครับพี่ชายตัวเอง จะเอาน้องสาวตัวเองข่มขืนน้องสาวตัวเองไม่ได้ ในเมื่อกูไม่ได้คนอื่นก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยนะครับความคิดที่ผิดแน่นอนนะครับก็เลยจัดการขั้นเด็ดขาดนั่นก็คือการฆ่าน้องสาวตัวเองทุกฟังเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงๆที่ตามที่ผู้เล่านะได้เล่าให้ฟังนะครับพระเอกลิเก ยุคนั้นสมัยนั้นนะครับเมื่อ50กว่าปีก่อนนะครับนะฮะเขาบอกว่าเรื่องนี้นี่แม่นะครับพี่เสิร์ชนะครับหรือว่าลุงเสิร์ชตอนนี้ก็เป็นตาเสิร์ชแล้วนะครับฟังเรื่องนี้แล้วแม่นะครับมันก็ตาลปัตรเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ฟังแล้วก็หลอนนะฮะ นะครับก็อาจจะช็อกได้เหมือนกันนะครับผมฟังเรื่องนี้นะครับผมพยายามฟังเก็บข้อมูลหลายๆครั้งนะครับที่จะเอามาเล่าเพราะว่าจะลืมหรือว่าบางสิ่งบางอย่างนะครับยังไงก็ถ้าเกิดผิดพลาดยังไงต้องขอไปด้วยจริงๆนะคุณฟังก็ในที่สุดก็สองคนนี้ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะฮะนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเอกลิเกหรือว่าน้องหญิงนะฮะแล้วก็ทำให้น้องหญิงเนี่ยต้องจบชีวิตลงแล้วก็ส่วนพี่ชายของตัวเองก็ถูกดำเนินคดีแล้วก็โดนจับนะครับทางเจ้าหน้าที่เขามาจับนะครับไป ติดคุกโดยปริยายนะฮะฐานฆ่าคนตายนะครับน้องสาวตัวเองด้วยนะครับเอาล่ะนะฮะขอบคุณมากๆนะครับ